สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ เรื่องเล่าการขับรถสิบล้อบรรทุกสินค้าเส้นทางอีสานใต้ไทยในอดีตเชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ รถขาล่องจากต่างจังหวัดไปกรุงเทพมหานคร รถสิบล้อบรรทุกสินค้าที่มาจากจังหวัดในภาคอีสานใต้ของไทยเพื่อนำไปส่งที่กรุงเทพมหานครส่วนมากจะจอดพักรถและรอเพื่อนคันอื่นที่ตรงข้ามปั๊มเชลหัวทะเลโคราชหรือนครราชสีมา และจะมาจอดพักรถรอเพื่อนอีกครั้งที่กลางดงอำเภอปากช่องเพราะช่วงต่อไปรถวิ่งลงเขาจะไปได้ช้าและรถต้องแซงสลับกันไปมาเพื่อดูท้ายรถให้กัน เนื่องจากเส้นทางช่วงนี้จะมีแก๊งโจรขับรถตามมาเมื่อได้โอกาสแก๊งโจรก็จะขึ้นไปถีบข้าวสารหรือสินค้าที่บรรทุกมาให้ตกลงจากรถแล้วก็ตามเก็บ สถานที่พักสุดท้ายก่อนที่จะนำส่งสินค้าคือหน้าสวนลุมพินีพอเวลารุ่งเช้าจะโทรไปหาตัวแทนขายให้มาเจาะตัวอย่างข้าวไปเสนอขายเมื่อเสนอขายได้แล้วก็จะให้ไปลงข้าวสารหรือสินค้าตามโกดังต่างๆ ซึ่งส่วนมากจะอยู่แถวเขตราชบูรณะปู่เจ้าสมิงพรายอำเภอพระประแดง รถขาขึ้นจากกรุงเทพมหานครไปต่างจังหวัดรถจะบรรทุกสินค้าของบริษัทที่ไปวิ่งร่วมกับเขามีไปนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีมุกดาหารเป็นต้น โดยตอนเช้าจะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทมาหาเขาจะดำเนินการเกี่ยวกับการบรรทุกสินค้าไปต่างจังหวัดเมื่อขึ้นสินค้าเสียเรียบร้อยจะใช้ตาข่ายเหล็กคลุมก่อนจึงจะคลุมด้วยผ้าใบปิดเพื่อป้องกันแก๊งโจรกรีดเอาสินค้าแถวตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยอำเภอมวกเหล็กสระบุรีอำเภอสีคิ้วอำเภอโชคชัยนครราชสีมาหนองมันบุรีรัมย์ โดยรถจะออกจากกรุงเทพมหานครเวลาประมาณ 20:50 น.แวะเติมน้ำมันที่รังสิตส่วนมากจะเป็นปั๊มเชลปั๊มเอสโซช่วงเติมน้ำมันก็จะซื้อพวงมาลัยจีบสาวขายพวงมาลัยไปด้วย เมื่อเติมน้ำมันเสร็จจะจอดรถรอเพื่อนคันอื่นเพื่อจะวิ่งไปด้วยกันรถที่วิ่งระหว่างรังสิตไปสระบุรีไม่ค่อยมีอะไรพอมาถึงหินกองสระบุรีจะเจอด่านตาชั่งเพื่อชั่งน้ำหนักรถตำรวจทางหลวงจะแขวนโซ่ไว้ข้างบนเพื่อเช็คว่ารถคันไหนบรรทุกสินค้าสูงเกินกว่ากำหนดโดยจะดูจากตัวถังรถถ้าไปถูกโซ่ก็จะโดนข้อหาบรรทุกสูงถูกปรับแต่ไม่มากนักส่วนมากน้ำหนักจะไม่ค่อยเกิน จากนั้นก็จะเข้าสระบุรีเลี้ยวขวารถจะวิ่งเกาะกลุ่มกันโดยจะดูจากทะเบียนรถว่าเป็นรถของกลุ่มเดียวกันหรือไม่จะขับรถแซงสลับกันเพื่อดูท้ายรถให้กันเป็นการป้องกันโจรกรีดผ้าใบเอาสินค้า เมื่อมาถึงทับกวางอำเภอแก่งคอยก็จะแวะปั๊มเชลเพื่อพักรถพักเหนื่อยเด็กรถก็จะเช็ดกระจกเคาะยางซึ่งปั๊มเชลที่ทับกวางจะเป็นแหล่งรวมรถขาล่องและรถขาขึ้น หลังจากพักกันพอสมควรแล้วก็จะออกเดินทางต่อช่วงจากตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยไปตำบลกลางดงปากช่องและแถวอำเภอมวกเหล็กจะขึ้นเขาซึ่งต้องระมัดระวังโจรกรีดผ้าใบขโมยสินค้าเนื่องจากรถขึ้นเขาจะวิ่งได้ช้ารถต้องแซงสลับกันคันอยู่ท้ายสุดจะเปิดไฟท้ายโดยใช้สปอตไลท์ให้แสงสว่างจะได้ดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ระหว่างทางเจอพักพวกรถขาล่องก็จะดีไฟให้กันถ้ารถขาล่องเปิดไฟหลังคาแล้วดับแสดงว่ามีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าจะได้เตรียมตัวระวังก่อน จอดรถชั่งน้ำหนักอีกครั้งที่ลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วเมื่อชั่งน้ำหนักรถเสร็จก็จะจอดรถพักที่สีคิ้ว การลงสินค้าโชห่วยตามจังหวัดต่างๆจะให้เด็กรถเป็นคนขับตระเวนลงตามร้านค้าโดยจะมีเจ้าหน้าที่และคนงานของบริษัทที่อยู่ตามจังหวัดนั้นๆพาไปตระเวนลงกว่าจะเสร็จก็เป็นช่วงบ่ายๆ จากนั้นก็เข้ามาที่สาขาเพื่อรับหนังสือไปขึ้นสินค้ารถขาล่องเข้ากรุงเทพมหานครจะสลับรถขาล่องขาขึ้นกันไปแบบนี้ สินค้ารถขาล่องเข้ากรุงเทพมหานครจากจังหวัดต่างๆอุบลราชธานีจะเป็นข้าวสารศรีสะเกษข้าวสารข้าวโพดสุรินทร์ข้าวสารบุรีรัมย์ข้าวสารน้ำตาลนครราชสีมาข้าวสาร สินค้าที่ลงง่ายขายง่ายได้แก่น้ำตาลข้าวสารสินค้าที่ลงยากขายยากคือข้าวโพดบางครั้งต้องค้าง2 คืน รถสินค้าบรรทุกสินค้าของโคราชหรือนครราชสีมาส่วนมากจะขับไม่ค่อยเร็วเพราะน้ำมันเป็นแบบเหมาจึงไม่เรียบร้อนกัน รถแซงกันในสมัยก่อนคนขับรถมีน้ำใจมากจะแซงขึ้นไปจะเปิดดิฟไฟให้สัญญาณจะแซงถ้าข้างหน้าว่างจะให้สัญญาณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายถ้าไม่ว่างมีรถสวนมาจะเปิดไฟเลี้ยวขวาบอกให้ทราบเมื่อแซงขึ้นไปจะเลี้ยวเข้าเลนซ้ายก็จะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขอทางเข้าคันที่ถูกแซงก็จะปิดไฟใหญ่ให้เหลือไฟหรี่แสดงว่าให้เราเข้าได้บางครั้งก็มีการผ่าหมากคือเปิดไฟเลี้ยวกระพริบเพื่อขอทางก็จะหลบให้กันยกเว้นมันสุดวิสัยจริงๆ เมื่อก่อนรถสิบล้อจะมีป้ายชื่อติดอยู่ที่ด้านหน้าหลังคาเจอกันระหว่างทางก็จะดีไฟให้กันหรือบีบแตรให้กัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ